โอ้ยเป็น
ยอด เราต้องชนะ
อันนี้มุมสบายไปแล้ว อันนี้ อันนี้มุมไอที ผลงานนักเรียนเออผลงานนักเรียน ผลงานของเราก็ได้ผลงานของเรา นั้นผลงานของเรา อันนี้มุมสบาย อันนี้เป็นจอ แอล ซี ดี
ห้องนี้ไม่มีแอร์ห้องนี้ไม่มีแอร์
เออเครื่องปรับอากาศด้วยใช่ไหม
แล้วแล้วมุมลำบากไหมพี่ มุมลำบากตรงไหน
ฮะ
มุมสบายแล้วมุมลำบาก
นี่มุมลำบาก
ไม่มีลำบากนะ มุมลำบาก
ลำบากไหมล่ะ
ลำบากมาก
เอาแอร์ไปตรงไหนเอาตรงนี้ไหมพี่ นี่
ถอดมาเลย
เอาในฝันละงู
อาจารย์นี่มันหงาย
ในฝัน
เอ็มไม่ได้
ยังไง
สภาพแวดล้อม
มันไม่รู้เลยพี่ อย่างนี้ว่าไงพี่
ไม่ไม่ได้เขียนหมายเลขห้า
พี่ไม่เข้าใจพี่เมย์ทำไมพี่เมย์ไม่เขียนด้านนี้พี่เพราะอะไรไม่เขียนด้านนี้หัว
เอาไม่เป็นไร
อันนี้เลขอะไรคะ
นี่เลข
อันนี้เลขห้าแล้ว
ในของมันหน่อยดูดูคนเขียนไหม
สบายสบายเลยพี่ตรงไหนได้พี่ที่เราสวยเพราะว่าผมหวานหัว
เอาโชว์หน่อยสิโชว์หน่อยสิ
สองสองสอง
สองอันสองอัน
มานี่อันนึงมีส่วนร่วม
เอาตัวสวยๆ
สองอันเลย
ช่วยถือหน่อยเอ็มแปะเอา
เอ็มแปะเอา เอ็มแปะว่าอะไรครับอาจารย์เอ็มแปะว่าอย่างครับผมฟังว่าหูเรียกไหมอาจารย์
โอเค อ่า อ่า
เอ็มแป๊บแปลว่าอะไร
หืม
อาจารย์เดี๋ยวผมถ่ายคู่แฟนผมก่อนอาจารย์แล้วผมนั่งคู่กับแฟนผมก่อน
อ๋อ อ่าอ่า
ดีใจที่รัก
โอเค
สุขภาพ
เดี๋ยวเปลี่ยนเบ็ดก่อนนะ